สวัสดีครับพบกับ รายการศึกษาสมุนไพรสไตล์ลุงอ่ำจากอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับไปดูกันว่าวันนี้ลุงอ่ำจะพาไปดูต้นอะไรตามไปดู สำหรับวันนี้นะครับสมุนไพรที่ลุงอ่ำจะพาผู้ชมไปดูนั่นก็คือต้น หนุมานประสานกาย เรามาดูลักษณะเด่นของพืชสมุนไพรที่มีชื่อว่าหนุมานประสานกายกันนะครับลักษณะเด่นนะครับของหนุมานนะครับจะมี ที่ลำต้นนะครับจะมีข้อ มีข้อหรือปล้องที่เราเห็นนะครับอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็มีจุดเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับคือหนุมานประสานกายอาจจะขยายพันธุ์ ได้ไม่ยากนักนะเพราะมีตุ่มที่เกิด ที่รอพร้อมที่จะเกิดรากเป็นตุ่มๆเล็กๆอยู่เยอะเลยนะครับแล้วก็ในหนึ่งใบในหนึ่งใบจะมีใบย่อย นะ แบบนี้นะครับเล็กๆอยู่ประมาณ 6-7 ใบจำให้ดีนะครับเพราะว่าบางอย่าง มีลักษณะคล้ายกับหนุมานนั่นก็คือต้นหนวดปลาหมึกนะซึ่งอันนั้นจะเป็นไม้พิษนะครับหนวดปลาหมึกนะปลายใบจะมนนะครับส่วนหนุมานนะใบเล็กกว่าหนวดปลาหมึกแล้วก็ปลายใบแหลมนะมีใบย่อยอยู่ 6-7 ใบนะครับจำให้ดีนะครับอย่าใช้ผิดกันนะครับ เรามาดูสรรพคุณของ หนุมานประสานกายกันนะครับนะส่วนที่ใช้ก็คือใบนะครับใช้ประมาณ 7 ใบนะครับ7 ใบอย่างนี้นะครับ7 ใบแค่นั้นพอนะต้มน้ำดื่มนะสรรพคุณแก้ไอแก้หอบแก้หืดนะครับแล้วก็มีสรรพคุณบำรุงปอดด้วยนะครับลองใช้กันดูนะครับหนุมานประสานกายเป็นอย่างไรบ้างครับ สรรพคุณของหนุมานประสานกายนะครับสมุนไพรไทย นะที่ควรใช้เป็นอย่างยิ่งในยุคนี้นะครับพบกับลุงอ่ำได้ใหม่ในวันพุธหน้านะครับสำหรับพุธนี้ลุงอ่ำต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ